ตอนนี้ มา อาบน้ำพุร้อนครับ น้ำพุร้อนลิ่นถิ่น แปลครับอยู่ แควน้อยน้ำพุร้อนใกล้แควน้อยครับ เป็นไปได้ไหนครับเราดู ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ นี่บ่อน้ำพุที่เขาปั๊ม เอาไปโน่นที่บริการของ คนมาของอบต.ไปสร้างมูลค่ารายได้ให้แก่ชาวบ้าน ปั๊มน้ำท่อน้ำร้อน โอ้ เป็นไปได้กันเนาะ นั่นร้อนผุดๆเลยครับนะ โอ้ไอร้อนขึ้นมาเลยครับเห็นสังเกตไหมไอร้อนขึ้นมาไอร้อนขึ้นมา โอ้ โหนี่นะแควน้อยของที่ข้างบนเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยใช่ป่ะเขื่อนเขาแหลมโอ้โหพูดผิดเลยผม มาจากโน่นเขื่อนเขาแหลม <coughs> บ่อน้ำร้อนอยู่ ริมเลยอ่ะ มันแปลกเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่า น้ำเย็นกับน้ำร้อน เกิดใกล้กันเลย ไม่เคยเจอเลยนะไม่เคยอาบน้ำร้อนหลายที่นะแต่แถวนี้แถวใกล้ๆยังมีเยอะกว่าน้ำร้อนแถว ผาลาดบ้านลาด นู่นแถวทางเลยน้ำตกศรีนครินทร์ที่หนึ่งที่เปิดใหม่เคยพาไปแล้ว ก่อนจะถึงน้ำตกห้วยขมิ้นที่หนึ่ง ตอนนี้มา คนมาอาบเยอะครับมีทั้ง ฝรั่งเศสฝรั่ง <laughs> สารพัด เลยพา หมู่คณะมา ก็เลยมีโอกาสได้ผ่านมานี่เข้าไป ทางทองผาภูมิ ไซโยก ก่อนไซโยกมาเท่าทองผาภูมิ ไปทางเขื่อนทางนางเอ๋ สังขบุรี ใครเข้ามาได้นะครับน้ำตกน้ำพุร้อนลิ่นถิ่น น้ำพุ ขึ้นข้างน้ำเลย ข้างน้ำแควน้ำแควเลยบ่อน้ำพุ อะไรก็เป็น รอยแยกของแผ่นดินนะว่ามีเส้นทางของ น้ำพุร้อนอาจจะมีภูเขาไฟเก่าเนาะ เนี่ยนะครับ ที่รองรับของ นักท่องเที่ยว ก็ธรรมดาใช้ได้ครับตอนนี้ผมมาตอนเย็นแล้วเลย บรรยากาศดูอาจจะครึ้มๆไปหน่อยช่วงวันคงจะมีคนเยอะ แต่ว่าช่วงเย็น ดูฝรั่งเศสฝรั่งครับนุ่ง อย่างว่าตามวิถีเขา ไอ้เราแค่กางเกงตัวเดียวก็ไม่อายเหมือนกันนะแต่เขาธรรมดา มีเรื่องบันไดลงไหมครับเล่นน้ำได้ เขาไม่ให้กระโดดนะจะให้ลงไปได้ นี่แหละครับมาเลยครับน้ำพุร้อนลิ่นถิ่น ใครเข้ามาก็ มาคลายเส้น ละลายไขมันได้หน่อยๆนึง <laughs> อาบน้ำร้อนน้ำแร่น้ำแพร่น้ำพุ น้ำร้อนคลาย ร่างกายสดชื่นขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับน้ำพุร้อนลิ่นถิ่น ใครผ่านไปใครมา มาใช้บริการได้ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน มีร้านค้าร้านอาหารก็พอได้อยู่ ข้างบนก็เป็นเส้นทางใหญ่ของไปสังขะต่อไปอีกไปสังขะ ไปทองผาภูมิแล้วไปสังขะที่แหล่งท่องเที่ยว เพราะว่า ตามทางมาแต่จังหวัดกาญแยกนู้นแยกแก่งเส้นเข้ามาเลยมันตกใส่โยกแล้วไปทองผาภูมิ ทองผาภูมิไปเจดีย์3องค์ ทำให้ ตรงนี้เป็นย่านนักท่องเที่ยวไม่ต้องไปไกลครับที่ไกลๆกรุงเทพ ไม่มีเวลาไปถึง ทางเหนือ ก็เลย ออกรถมาจากกรุงเทพง่ายเลยเข้ามาถึงก็ อย่างมากก็2 ชั่วโมงมาถึงนี่ได้เลยโอ้ปลาเยอะปลาเยอะโอ้โหเห็นปลาหลังขาวข้างขาวแล้วขึ้นมานะครับก็นี่กันนะครับ แล้วค่อย ไม่ได้มีโอกาสบรรยายไปถ่ายตรงที่บ่อน้ำที่แช่ มันก็ละเมิดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เมื่อสิทธิส่วนตัวของเขาครับนี่ครับ ตอนนี้ก่อนจะกลับครับมาดูบรรยากาศ โดยรอบก่อนอีกสักครั้ง ตอนนี้ตอนเย็นกำลังเริ่มมาแล้ว คนกำลังเริ่มมาอาบน้ำ แช่อาบน้ำแช่อาบน้ำอาบน้ำเย็นแช่น้ำร้อนใช่ป่ะ อาบน้ำร้อนแช่น้ำร้อน ผ่อนคลาย นี่คือลานจอดรถครับ ฝนตกตอนมาก่อนมาฝนตกกัน
ไม่ซื้อตัวนี้ซื้อตัวอื่นก็ต้องใช้เหมือนกันแหละ
ดูฝนกำลังลง เอานะครับนี่ของชาวบ้านเศรษฐกิจชุมชนของ คน อบต.ลิ่นถิ่น ได้สร้าง สิ่งต่างๆ เพื่อเป็น สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนนั่นเอง ที่คุยกับอบต.ดีครับ เห็นภาพโดยรอบแล้ว ตัวนี้ก็มืดหน่อย โหนั่นแพ ริมน้ำโอ้แพริมแม่น้ำ วิถีชีวิต